ผมว่ามันไม่สามารถช่วยได้นะ
เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV กันด้วยนะครับผม
เสียงคนเราไม่สามารถดี ขึ้นได้หรือ
แล้ววันนี้ผมก็กลับมาอยู่ในเกม
เหีย เสียงมันเหีย
Broforce กันอีกแล้วนะครับผมก็เป็น part ที่สามแล้วนะครับผมก็หวังว่าคุณผู้ชมจะเอ่อก็จะจะดูกันนะครับผมดูแบบคนปกติไงปกติดูเหมือนไม่คนไม่ค่อยปกติเท่าไหร่กันนะคนดูอะ
นี่โคตรใหญ่เลย ครับ
<laughs> ไปละดูกันเถอะนะไม่คุยละปิส
ร้าย
ปิส ปิสเฮ้ยหัวขาดเอ้า ตายได้ไงอะ อืมลืมทุกอย่างลืมไปเลยว่าเคยมีคราบรู้จักเปล่า เฮ้ยระเบิดมั่วคุณผู้ชม ระเบิดมั่วนิ่มฮะอึส อึส เฮ้ยโหนได้อยู่นะ อืม อืม เนื้อระเบิดเลย อะไรวะกล่องอะไรวะ เหมือนเป็นระเบิดอะไรสักอย่างเอ้ย เอ้าเกือบผมไม่หยุดผมมีโอกาสตายได้นะครับคุณผู้ชม หัวใจมีชีวิตเดียวหัวใจมีชีวิตเดียวคืออะไรวะชีวิตมีหัวใจเดียวต่างหาก เฮ้ยหรือว่าไม่ใช่วะเฮ้ยบอลลูนนะ เฮ้ย บอลลูนไปแล้ว ตายหมดซะ พวกแกมันปีศาจโอ้ยคุณผู้ชมผมหาตัวไม่เจอผมอย่าบอกว่าผมผิวผม <laughs> ผิวผมทำให้ผมมองไม่เห็นนะดิ อย่าบูลลี่นะเอ้ยสุปุสา ปุสาปุสปุส ปุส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  ไฮยา เอา มันยังเหลืออีกชีวิตหนึ่งเหรอ เกือบไปเลี้ยว เกือบจะจบชีวิตแล้วคุณผู้ชมครับผมว่าผมรู้สึกว่าผมต้องก้าวข้ามสิ่งนี้ให้ได้ หัวเราะอะไรตายเถอะพี่อื้อเคลี้ยง ครึ่งยาน สามโอ้ยโอ้รูปนี้มัน อยากจะเป็นโจรเลยฮะผม โจรกระชากหัวใจผมไปละโอ้ยโอ้โหทุกเพื่อนตั้งใจเพื่อน <laughs> ตั้งใจขนาดนี้เหรอนี่ผมกระโดดเคลี้ยงเลยนะ เฮ้ยไอพวกนี้มันแขวนระเบิดเตรียมฆ่าตัวตายนะคุณผู้ชม กำแพงโคตรหนาต้องมีปืน มา ข้าคือนักดาบไม่ใช่เด็กจีนในหน้าโจรนี่มาเฮ้ยทหารผมทั้งนั้นเลยเนี่ย พลทหารลุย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 ศึกนี้เราจะไม่แพ้ เพราะว่าเราจะชนะไปด้วยกัน เรียบร้อยฮะอื้ออื้อ อื้อมอไซค์คว่ำ เหลือเขาอยู่คนเดียวนะครับ ชาร์จกระสุนมาละ ผมชาร์จกระสุนรอ อืม ปึ๊ดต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 ึ๊ด <laughs> ตายหมดเลย งงอะดิ โอ้ เฮ้ย ไม่เอาครับ เปลี่ยนร่างฮะเป็นปืนไฟ พ่อหนุ่มปืนไฟเผาทุกอย่างนะครับผม เผาบ้านตัวเองด้วยอือ อืมรถผม เฮ้ยรถบดอ่ะ นี่ใช่รถบดปะฮึบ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  หลอกไง อือเจอหลอก โอ้ยเจอแล้วข้างล่างอย่ามาอยู่ใกล้ผมฮะ นี่มันนักดาบเปจูนี่หว่าคุณผู้ชมเป็นยังไง นักดาบเปจูที่เขาว่ากันน่ะมันแข็งแกร่งใช่ไหมล่ะ ฮึบเอ้ยเกือบตก ขึ้นไปตัวผมกระโดดสูงอะดิ จริงจริงจริงเรียบร้อยฮะ คือผมตายนะคุณผู้ชมเอ้ยอ่า ผมไม่ได้ตายนะ ผมก็แค่ จะมา เอาตัวละครใหม่ เฮ้ยเลื่อย เลื่อยไฟฟ้าแมน เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดอย่าอยู่ใกล้ผม ระเบิดระเบิดอุ้ยอุ้ยเอ้ยทำไมมันโอ้โหมองไม่เห็น อะไรเนี่ย ลงมาชั้นล่างกันเถอะนะ สวัสดีครับ เฮ้ยหลบ เฉียดหัว เฮ้ยได้ของที่ต้องการละ เฮ้ยระเบิดโหนทัน ปืนผมโคตรแรงคุณผู้ชม เฮ้ยอือ สวย มันยากล้ามใหญ่ เรียบร้อยเฮ้ย นี่มันโคนันนี่หว่าไม่ใช่โบรนัน <laughs> ชาร์จดาบ โอ้ยสุดยอด จบยังวะเอาจบแล้วเหรอ เครื่องบินพัง <laughs> ไปได้ไงวะ เฟียแมฟ ส่งระเบิดไปกินนะครับผมเอาไปก่อนเลยฮะหกลูกเพื่อคุณโดยเฉพาะ เฮ้ยทหารไม่ว่านายจะผิวดำหรือผิวสี นายก็มีสีเหมือนกันเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะไปปาดคออื้อเป็นยังไงบ้างครับ ปล่อยพลทหารผมมาไปด้วยความเร็วสูงเนาะ เฮ้ยมอไซค์ เฮ้ยเจอของดีฮะเฮ้ยสิ่งนี้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่า น่าจะดีอยู่แหละถ้าหลบได้ มา ริมมันมาแล้วคุณผู้ชมดู ดู อู้อู้เป็นยังไงดูพลังผม พลังพลังพลังนี่แหละพลังที่แท้จริง ชีวิตผมมันลำบากจังวะ ชักกระสุนแป๊บ อืมพังแล้วปะ ลุยปิ้ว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  ปิ้ว ปิ้ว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 ผมว่า <laughs> ตัวที่ดีกว่ามันน่าจะมีนะตัวเนี้ย เรียบร้อย คุ้ม คุ้มแบบคุ้มค่า ผ่านยังวะ เรียบร้อยเฮ้ยยังไม่จบอีกเหรอนี่มันสามแปดลุยนะฮะ ทำเพื่อพ่อ เอ้ยคุณผู้ชมอ้าวเจอบอส สวัสดีครับบอส แย่แล้วคุณผู้ชมผมควรจะ ปาระเบิดใช่ไหมโอเค แล้วบอสก็จะมา บอสไม่มา เอาโหขึ้นก่อนเลยงั้นขึ้นก่อนเลย ขึ้นไม่รอบอส เราต้องขึ้นหนีใช่ไหมภารกิจนี้ รู้สึกเหมือนจะขึ้นหนีบอส บอส อืม อ่า ให้เราวิ่งหนีนะผมเข้าใจแล้วภารกิจอย่างเที่ยงแท้ ทำไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาดิครับ ผักเอ้ยอย่าอยู่ใกล้ผม อย่าโอ้โหมองไม่เห็น คุณผู้ชมครับผมกล้ามใหญ่ไหมอยากกล้ามใหญ่ไหม เฮ้ย slow motion เฮ้ยผมกล้ามใหญ่มากเดี๋ยวเพิ่งระเบิดตรงนี้ผมไปละละเอียด โดนยิงไม่ได้คุณผู้ชมผมว่าละมันต้อง แทงไส้อุ้ย หลบไป ไปต่อผมคิดไปเอง โชว์กล้ามใหญ่ เอาไม่โดนชีวิต อย่าอยู่ใกล้ผม ผมหลอนแล้วเนี่ยพวกคุณอยู่ใกล้ผมเกินอึสอึสอึส อึส อืมเป็นไงครั้งนี้เลย ตุ่ม เจ็บปวดลงไปข้างล่างยิงอีกลูกหนึ่ง ลูกที่สองสุดยอดอย่าเพิ่งยิง ลูกที่สามไป ลุยลุยลุย ลูกที่สี่ เอออย่างนั้นแหละตัวที่ห้าผมว่าครั้งนี้เราก็จะชนะละ เอ้ย อึสอ่าเรียบร้อยฮะครั้งนี้แตกตูมจบแล้ว โอเคฮะผมก็จบไปแล้วนะแต่ยังอยู่นะยังไปกันต่อ มาเฮ้ย เอ้ยสุดยอดคุณผู้ชมผมเป็นนักดาบของแท้อ่ะ ขอเปลี่ยนตัวดีกว่านักดาบผมไม่เข้มข้นเลย นี่แหละตัวละครเข้มข้น ไม่จืดอุ้ย เข้มเกินไปก็ไม่ดีนะผมมองตัวเองไม่เห็น <laughs> เล่นมุกอะไรเนี่ยเฮ้ยผมเป็นคนเหล็กพวกคุณไม่รู้เหรอผมเป็นคนเหล็ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่อะไรกัน อึสอึส ขอได้ป่ะอย่าเพิ่งขอเปลี่ยนตัวก่อน มา คือผมจะไม่ยอมตายอย่าง ไร้ค่านะคุณผู้ชม อย่างน้อยเราก็ตายอย่างมีค่าขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น ไปด้วยความเร็วไฟ เอ้าเออโอ้ยเฉียดหัว ยิงเอา โอเคครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันใหม่ ปุ๊สเจ้าหมาตัวใหญ่แกมันก็แค่ไข่มดแดงวะ <laughs> คำเปรียบเปรยนี่มันอะไรกัน เอาโห ฮุบฮุยิว ต่อยจนพังอ่ะ เฮ้ย นี่มันนักฆ่าเอเลี่ยนในตำนานนี่หว่า เฮ้ย ดูปืนดิ ดูปืนผมดิคุณผู้ชม ปืนไฟฟ้า ช็อตช็อต โอ้ยโอ้ย เกือบ อะไรก็ว่า เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อึ๊เผา เผา เผาหมดเลย ขึ้น สามฝาแฝดผม อาจารย์ โอ้ย คือผมเป็นอมโอ้ย ปืน ไอ้หนุ่มปืนแรง ยิงมั่วเลยฮะ สาดมั่ว เหมือนคนจะน้อยลงนะ <laughs> แต่ไม่รู้สาเหตุ <laughs> หมอไม่สามารถบอกได้ อึ๊บ ขึ้นไป โอ้ย ชาร์จ ชาร์จ ไม่พังหรอ ช่างมันเถอะผมรีบมากครับผม คุณผู้ชมครับเรารีบมาก อ้าว อือ อือ ทุบหมดเลยนี่หว่า ชีวิตผม อือ เฮ้ย อย่าเพิ่งฆ่าผมตอนนี้ เฮ้ย หมาตัวมันใหญ่มากคุณผู้ชม เฮ้ย โหยโหย <laughs> อึ๊ส โคตรแรง เปิดทางกับผม ต้องขึ้นข้างบนเหรอ หลบครับผม พุช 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 อื้อ อื้อ พัง เพราะว่าผมทำให้เครื่องตกได้นะ เพื่อไก่ ไก่ต้ม ไก่ต้มของผม เปิดประตู อืม ต้องปีนใหม่นะชีวิต ค่อนข้างลำบาก ขึ้นไป ไม่มีอะไรแล้ว ฮึบ ขึ้นไป อย่างนั้นแหละ เปิดประตู <laughs> วิธีขึ้นด้วยความเร็วสูง ไป โอ้ย บอสอีกแล้วเหรอ เฮ้ย บอสตัวนี้เหมือนจะยากว่ะ Sky Fortress เหรอ เอ้ย เอ้ย อะไรครับ อะไรก่อน ผมตายเลยคุณผู้ชม ผมโดนทำร้าย ต้องยิง เราต้องอ้อมมาข้างล่างนะ เอ้ย โอ้ ลืม ไม่ใช่เพื่อนผม <laughs> ไม่ใช่พลทหาร ขึ้นไประเบิด เป็นไงบ้างครับ ก็ร้องเลยมันขึ้นไม่ได้ มันเล่นไม่ได้คุณผู้ชม ผมต้องเอา หนีไหม เราต้องหนี หนี หนีตายนรกเดินดิน อือ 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 เฮ้ย บอสมันบินได้นี่ อือ ยิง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  ยิงไม่ได้คุณผู้ชม damage ผมไม่พอ ผมกระตุกกับเกมแบบนี้ได้ไงวะ เฮ้ย อย่าตกใส่หัวผมก็พอ ยิงฟรีอะดิ เฮ้ย โอ้โห อืม ถ้าเรากอดได้เราชนะ มันจะหนีผมอ่ะ หนีได้ไงวะ ผมจะกรอบไปด้วยงั้นน่ะ เฮ้ย โอ้ยผมโดนเผาต้องเก็บหัวใจตัวสุดท้ายผมตายไม่ได้ละ มา โอกาสสุดท้าย จบแล้วครับผม เป็นไง easy ปึ๊บ ปึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเคครับผมก็จบแล้วสำหรับเกมลีกลีกกบาลและเกม Broforce นะครับผมชาวอเมริกาของเราอเมริกาชาวอะไรวะก็หวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกกันนะครับ บ๊ายบาย เกมใกล้จบแล้ว